หิมะตกแล้วเฮ็ดให้บรรยากาศสดชื่นนะสำหรับเปรี้ยว ขาวโพลนไปทั่วเลยค่ะทุกคน สวยหรือเปล่าคะ นี่คือเวลา 6 โมงเช้าเนาะค่ะ หลังจากนั้นเนาะค่ะ พ่อบ้านเปรี้ยวเพิ่นก็
อากาศหนาวมากเลยค่ะ
ออกไปเก็บฟืนนะคะ มาให้เปรี้ยวนะคะ ต้องเอาฟืนเข้ามาเรียงกันไว้นะคะ ก่อนที่จะจุดคืนนี้เนาะค่ะ ปกติแล้วต้องเก็บฟืนมาไว้ในบ้านประมาณวันถึง 2 วัน เพื่อให้ความชื้นหมดไป ฟืนจะได้แห้งนะคะ เวลาเฮาก่อไฟ เมื่อวานนี่แฟนเปรี้ยวลืมเก็บฟืนนะคะ บ่มีฟืนจุดไฟ หนาวว่าซั่นค่ะ บ้านเปรี้ยว บ้านเปรี้ยวเอาเครื่องทำความร้อนที่ติดฝาผนังบ้านออกมาได้ประมาณ 5-6 ปีแล้วเนาะค่ะ เพราะว่าบ่อยากใช้ไฟที่บ้านนะคะ มันร้อนแฮง แล้วก็เป็นเครื่องสมัยโบราณนะคะ เฮ็ดให้ค่าไฟแพง เปรี้ยวก็เลยเอาออกนะคะ พวกเปรี้ยวก็จะใช้โดยการเปิดแอร์ร้อน แล้วก็จุดฟืนในบ้านแบบนี้นะคะ สวัสดีทุกคนเด้อค่ะ เจอกับช่องสาวอีสาน Life in Sweden อีกแล้ว เห็นบ่คะข้างหลังเปรี้ยวหิมะเต็มเลย <laughs> เปรี้ยวก็ดื่มชาอบเชยนะคะ ชาอบเชยตัวนี้ดีมากเลยนะคะ เป็นอบเชยจากสามประเทศนะคะ ประเทศอินเดีย เวียดนาม อิหยังนี่แหละค่ะ ก็เฮ็ดให้ดีสำหรับสุขภาพนะคะ ไปสามารถหาข้อมูลเพิ่มเติมได้เด้อค่ะ ผู้ใดที่เป็นพวกเกี่ยวกับป้องกันโรคเบาหวานได้ แล้วก็เหมือนเขาไปเฮ็ดให้กดค่าของเบาหวานต่ำลงจั่งซี้นะคะ น้ำตาลก็จะต่ำลงจั่งซี้นะคะ ถ้าผู้ใดเป็นไอ้โรคที่แบบว่าความดันต่ำอยู่แล้ว อย่าดื่มเกิน 1 ช้อนชาเด้อค่ะ มันจะเฮ็ดให้ต่ำหนักเข้าไปอีก นั่นล่ะค่ะ เปรี้ยวกลับมาให้ข้อมูลที่เป็นประโยชน์นะคะ เวลาที่อากาศหนาวก็ดื่มชาเพื่อสุขภาพ เฮ็ดให้ร่างกายเฮาอบอุ่นขึ้นนะคะ นะคะ วันนี้เนาะค่ะ ก่อนจะเปรี้ยวจะไปทำงาน เปรี้ยวก็จะมาพูดวิดีโอต่อเนาะค่ะ เป็นวิดีโอที่ต่อจากเมื่อวานเนาะค่ะเนาะ อันน้องนะคะ เปรี้ยวก็คุยกับน้องนั่นล่ะค่ะ เรื่องลูกเด้อค่ะ ที่ผู้ใดเข้ามาเขียนคอมเมนต์ไว้เนาะค่ะ เรื่องนี้เป็นเรื่องเฉพาะบุคคลเนาะค่ะ บ่ได้เหมาถึงผู้ชายประเทศนี้ หรือว่าผู้ชายทุกคนต้องเป็นแบบนี้นะคะ คืออยากมาเล่าสู่ฟังว่า ถ้าคุณพบเจอเรื่องราวแบบนี้ในชีวิต ตอนที่คุณใช้ชีวิตอยู่ในต่างแดนเนี่ย คุณสิเฮ็ดจั่งใด สิแก้ไขจั่งใดเพื่อให้ชีวิตเฮาดีขึ้นนะคะ สำหรับน้องเลยนะคะ น้องว่าสิ่งหนึ่งเลยที่น้องประทับใจคือแบบน้องมาอยู่ในต่างประเทศนะคะ เปรี้ยวจั่งซี้ ยกตัวอย่างเปรี้ยวเนาะค่ะ เปรี้ยวกับน้องบ่เคยรู้จักกันมาก่อน น้องได้เบอร์มือถือมาจากกันคนไทยคนหนึ่งนะคะ ให้มาติดต่อเปรี้ยวจั่งซี้นะคะ อันว่าเปรี้ยวเนี่ย คนไทยชอบไปหา ชอบหางานให้ทำ เปรี้ยวเขารู้จักคนหลายเด้อ ลองไปถามเบิ่ง ว่าซั่น น้องว่า เปรี้ยวก็เลยหางานให้น้องไปทำนั่นล่ะค่ะ อันหาให้ไปเก็บสตรอเบอรี่น้องก็ไปเด้อค่ะ ให้ไปเฮ็ดหยังน้องก็ไป คือน้องเป็นคนแบบแสวงหาซี้ได้ไหมคะ แล้วงานหน้าร้อนอยู่สวีเดนมันเป็นอิหยังที่ค่อนข้างหลาย แล้วก็หาง่ายนะคะ ถ้าคนบ่เลือกงาน เพราะว่าแถบที่เฮาอาศัยอยู่นี่เป็นแถบเกษตรกรนะคะ ก็จะมีเก็บไข่ไก่ แล้วก็เก็บไก่ แล้วก็ปลูกดอกไม้นะคะ แล้วก็เก็บหัวอันแครอท หัวมันฝรั่งนะคะ แล้วก็สวนดอกไม้นะคะ ก็จะค่อนข้างหลาย แล้วก็ทำความสะอาดจั่งซี้นะคะ หลายคักแถบที่เปรี้ยวอาศัยอยู่นะคะ ถ้าเฮาบ่เลือกงานนะคะ งานหลายหลาย งานโรงแรมก็มีค่ะ เขาก็ต้อนรับจั่งซี้นะคะ แล้วก็น้องนะคะ คือน้องนะคะ เหตุเกิดที่เปรี้ยวเล่าให้ฟังในวิดีโอก่อนนั่นล่ะค่ะ ก็เลยเฮ็ดให้เฮาได้มารู้จักกัน แล้วก็เปรี้ยวก็เลยแนะนำให้น้องไปทำงานอยู่สถานที่อีกที่หนึ่งที่งานค่อนข้างมั่นคงนะคะ เพราะว่าชีวิตของน้องพบเจอเรื่องราวหลายอย่างนะคะ พอน้องไป น้องไปรู้จักกับคุณพี่คนไทยท่านนี้ก็ดีมากเลยนะคะ น้องว่าเป็นอีกคนหนึ่งที่เมตตาน้องคัก แล้วก็ดูแลนะคะ ทั้งที่บ่รู้จักกันมาก่อนเลย ก็ให้ที่พักพิงอาศัยนะคะ บ่ว่าจะเป็นมื้อแรกที่พบกัน แล้วก็จนน้องได้รับความบ่สบายใจ เพิ่นก็เป็นคนที่ดูแลจั่งซี้นะคะ หางานให้ทำ เป็นเจ้านายที่ดี แล้วก็ให้ที่พักพิงนะคะ ในวันที่น้องมีแฟน มีปัญหา ผู้ชาย เว้าง่ายๆเนาะค่ะ คนเฮาเริ่มต้นคบกันอิหยังมันก็ดีหมด ก็มีทุกอย่างนั่นล่ะค่ะ ถ้าเฮาเจอคนแบบนี้นะคะ ที่อยากใช้ชีวิตร่วมกับเฮา อยากนะคะ แต่พอมาใช้ชีวิตอยู่ด้วยจริงๆแล้ว คือเป็นคนค่อนข้างเห็นแก่ตัวนะคะ เห็นแต่ความสุขของตัวเอง ถ้าโฟกัสอยู่กับแฟนก็จะโฟกัสกับแฟน ทั้งที่เป็นลูกของตัวเอง ก็คือแบบ อันนี้คือเปรี้ยวเห็นสถานการณ์เนาะค่ะเนาะ ก็คือแบบว่าแค่อยากให้ลูกอยู่ในเมืองไทย แล้วก็จะส่งเงินไปให้ ค่าผ้าอ้อม ค่านม ค่านั่นค่านี่ แต่บ่ต้องการอยากเอาลูกมานี่นะคะ ก็คือด้วยเหตุผลที่ว่าเขาเคยมีลูกมีเมียคนประเทศนี้แล้วจั่งซี้นะคะ เว้าง่ายๆคนอยู่นี่นะคะ เขาบางคนนะคะ บ่ได้เป็นทุกคน เรื่องเคสนี้เนาะค่ะ เขาก็ยังให้เกียรติเมียคนเก่า แล้วก็ลูกของเขาจั่งซี้นะคะ เปรี้ยวก็บ่รู้ส่วนลึกลงไปกว่านี้เนาะค่ะ บางอย่างมันเป็นอิหยังที่ค่อนข้างลึกนะคะ ของความรู้สึก เอาเป็นว่าเปรี้ยวเปิดเผยได้เท่าที่เปรี้ยวเปิดเผยเนาะค่ะ สิ่งที่เปรี้ยวต้องการสื่อคือเปรี้ยวอยากสื่อให้เห็นว่าความรักกับผู้ชายนะคะ ในประเทศใดก็ซ่าง มันอยู่ที่ว่าเฮานะคะ ไปพบเจอผู้ใด ถ้าขี้รังเกียจบ่เข้าตาไผ บ่ได้พบเจอด้วยตัวของเฮาเองนะคะ ทุกๆสถานการณ์ เขาแก้ไขกันไปอย่างใด เขาเฮ็ดจั่งใดนะคะ สำหรับน้องเลย น้องว่าสิ่งที่น้องบ่เคยลืมบุญคุณที่ยิ่งใหญ่ของน้องคือเจ้านายค่ะ เจ้านายซอยน้องทุกอย่าง เฮ็ดกระดาษวีซ่าทำงานให้น้อง ได้พักพิง ได้อาศัย ได้ช่วยเหลือทุกอย่าง แล้วตอนนี้น้องกำลังเก็บเงินเพื่อที่จะเอาไปรับตัวลูกกลับมาอยู่ประเทศสวีเดนนะคะ คือคนที่เป็นสัญชาติคนอยู่นี่จั่งซี้นะคะ น้องจะได้รับสิทธิทุกสิ่งทุกอย่างของสิ่งที่ควรจะเป็นของเด็กน้อยอยู่นี่จั่งซี้นะคะ น้องเคยถอดใจนะคะว่าบ่อยากใช้ชีวิตอยู่นี่แล้ว ในเมื่อความรักบ่สมหวังจั่งซี้นะคะ เปรี้ยวก็เลยบอกน้องว่า อย่าคิดถึงตัวเอง ให้คิดถึงลูก ทนทุกอย่างเพื่อที่จะเอาลูกมา ถ้าวันหนึ่งบ่อยากอยู่อีหลีจั่งไป คือเว้าง่ายๆ คือเขาเป็นคนอยู่นี่นะคะ ถ้าเธอบ่ทำตอนนี้ ลูกสิได้โอกาสตอนใดจั่งซี้นะคะ ถ้ายิ่งเฮาปล่อยโอกาสยาวออกไป สิ่งที่ลูกสมควรจะได้ มันจะหมดไปจั่งซี้นะคะ นี่แหละเคสของน้องเป็นแบบนี้เนาะค่ะ แล้วก็ผู้ชายนะคะ ก็ติดต่อน้องตลอดเวลาว่าสิเฮ็ดจั่งใด กลับมาคืนดีกันหรือเปล่า อิหยังจั่งซี้นะ น้องบอกว่าพอ แต่สิ่งหนึ่งถ้าอยากจะช่วยเหลืออีหลี ถ้าอยากจะฮักลูกเจ้าของอีหลี ไปรับลูกด้วยกันอีกครั้ง หรือว่าเอาลูกมานี่จั่งซี้นะคะ เพราะว่าวีซ่าทำงานของน้องบ่สามารถการันตีการกินการเป็นอยู่ของเด็กคนหนึ่งได้ นอกจากว่าจะมีผู้ชายมาการันตีวีซ่าเพื่อที่จะดูแลน้องจั่งซี้นะคะ แล้วก็ลูกจั่งซี้นะคะ ก็เลยน้องบ่พร้อมที่จะมีผู้ใดจั่งซี้นะคะ ก็เลยคุยกับแฟนเก่าว่า เอาซี้ซะ ถ้าอยากจะแบบว่าเป็นเพื่อนที่ดีต่อกัน แล้วแบบบ่นี่กันจั่งซี้นะ ทำเพื่อลูกเป็นครั้งสุดท้ายว่าซั่น แล้วเรื่องของเฮานั่นเอาไว้ก่อน เพิ่นว่า เพราะว่าอีกอย่างหนึ่งน้องบ่สามารถการันตีได้ว่าจะกลับไปหาในสถานะเดิม เพราะเวลามันเนิ่นนานมาเกินไป แล้วก็ฉันพยายามอยู่ฝ่ายเดียว แล้วเธอบ่เคยที่จะพยายามสู้เพื่อฉันแล้วก็ลูกเลย มันมีหลายอย่างนะคะ ที่เป็นเรื่องละเอียดอ่อน เปรี้ยวบ่สามารถเว้าออกมาได้เนาะค่ะเนาะ เปรี้ยวก็ค่อนข้างสนิทกับน้อง ก็คุยกัน ก็รับฟังเรื่องราวนะคะ ถึงอยากมาเล่าสู่ฟังว่าถ้าเฮาพบเจอคนแบบนี้อยู่ในต่างประเทศนะคะ เฮาสิเฮ็ดจั่งใด อันดับแรกเฮาต้องทำงาน แล้วก็ต้องคิดถึงตัวเองให้เยอะๆ แล้วก็มีเพื่อนไว้นะคะ ช่วยซัพพอร์ต ช่วยดูแลนะคะ บ่ว่าจะเป็นความรู้สึกแล้วก็เรื่องต่างๆ อันดับแรกเลย เราต้องพึ่งพาตัวเองค่ะ ตนเป็นที่พึ่งแห่งตน บ่ว่าจะอยู่ใดก็ซ่างเด้อค่ะ ถ้าเราพึ่งพาตัวเองได้ ยืนได้ด้วยลำแข้งของตัวเอง เฮาก็จะสู้ได้ในยุคนี้ค่ะ ยุคข้าวยากหมากแพงเนาะค่ะเนาะ เปรี้ยวขอเป็นกำลังใจให้ทุกท่านเด้อค่ะ สู้แล้วก็อดทนนะคะ เฮาเก่งกว่าที่เฮาคิดค่ะ จำคำเปรี้ยวไว้เด้อค่ะ หมาจนตรอกจะบ่ยอมให้เจ้าของอดเด้อค่ะ เฮาต้องสู้ค่ะ <laughs> เปรี้ยวก็เคยอยู่ในสภาพแบบนั้นนะคะ เปรี้ยวถึงอยากมาเล่าสู่ฟังนะคะว่า ท้ายที่สุดแล้วนะคะ บ่ว่าผู้ใดจะคิดจั่งใดกับเฮา หรือว่าผู้ใดจะคิดแทนเฮานะคะ ว่าคุณต้องทำจั่งซี้ คุณต้องทำจั่งซี้ จั่งซั้น ต้องไปทางนี้ เฮาจะรู้ดีที่สุดว่าสิ่งใดที่เหมาะกับเฮา เหมือนรองเท้าที่เฮาใส่นะคะ บีบเฮาจนแน่นเจ็บ ถ้าคนบอกว่าสวยดี แต่ถ้าเฮาใส่แล้วเฮาบ่สบาย เฮาเจ็บ เฮาทรมาน เฮาสิใส่เฮ็ดหยังแม่นบ่คะ ชีวิตของคนเฮามันสั้น เฮาบ่รู้ด้วยซ้ำว่าเฮาจะมีโอกาสอยู่อีกกี่ปี อยู่กี่วันนะคะ ตราบใดที่เฮายังมีชีวิตอยู่ ใช้ชีวิตของเฮาให้คุ้มค่าที่สุด ถ้าบ่ไปรบกวนหรือว่าไปเดือดร้อนผู้ใด เปรี้ยวคิดว่าเฮามีสิทธิ์ค่ะ ขอให้ทุกท่านมีความสุข สุขภาพร่างกายแข็งแรง เจอกันคลิปหน้านะคะ ขอบพระคุณทุกท่านอีกครั้งเด้อจ้า ที่ชมเปรี้ยวจนจบ บ๊ายบาย